All Fazzio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ออโตเมติกแฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio
New Style My Gen.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี เป็นผู้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายพระราชมงคลวชิรานุกูล ณ วัดเจริญธรรมบรรพต ตำบลหินห่าว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี พระราชมงคลวชิรานุกูลเดิมชื่อพระเล็กธรรมรัตโต สกุลเดิมภูมิเจริญ อายุ 95 ปี พรรษา 45 สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต เกิดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2471 บิดาชื่อนายจักรภูมิเจริญ มารดาชื่อนางแหนภูมิเจริญ มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ 99 ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อุปสมบทเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2520 ที่วัดมหาชัย ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นจังหวัดหนองบัวลำภู พระอุปัชฌาย์ชื่อพระพิสารคณานุกิจ ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวชิรานุกูล เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดราช วัดเจริญธรรมบรรพต ตำบลหินห่าว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน สามารถสนทนาธรรมได้ดี สุขภาพแข็งแรง เดินได้ปกติและมีความจำดี
Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ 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 manokammaṃ. Ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā sukhaṃ balaṃ.